สแจ้งข่าวดียังคงให้สิทธิพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ทั่วประเทศนะคะ และใครที่มองหาวงเงินฟังด่วนเลยค่ะ รับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท คือคุณผู้ชมในกลุ่มไหน ให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือแล้วนะคะ ติดต่อด่วนที่ทางธนาคารธกสค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชน คนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะสำหรับการให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในสองกลุ่มนี้ทั่วประเทศ ต้องบอกว่าข่าวดีในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เนื่องจากว่าวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ตรงกับวันที่ สิบห้า ค่ะคุณผู้ชม จึงต้องเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้น พี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศรับเงินเร็วขึ้นค่ะคุณผู้ชม ในวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ นั่นก็คือเงินค่าป่วยการค่ะ ที่พี่น้องประชาชนมีการปฏิบัติงานแต่ละเดือนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีการส่งรายงานสมาร์ทอสม จะได้รับเงินค่าป่วยการเดือนละ สองพัน บาทโอนตรงเข้าบัญชีให้ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ มาจริงจ่ายจริงตามนัดค่ะ และที่สำคัญค่ะ ในส่วนของความคืบหน้าล่าสุด ว่าจะมีการหักฌาปนกิจอย่างไรแบบไหน ขึ้นอยู่กับหน่วยงานต้นสังกัดด้วย เดี๋ยวจะนำเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งของเดือนมิถุนายน ส่วนใครที่ปฏิบัติหน้าที่แล้วนะคะ คุณผู้ชมของเดือนพฤษภาคมอย่าลืมนำส่งรายงานสมาร์ทอสม และเตรียมความพร้อมกางกระเป๋ารอการโอนเงินค่าป่วยการในเดือนมิถุนายนนะคะนอกจากนี้ใครที่รอในส่วนของพรบอสมค่ะคุณผู้ชมน่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ นั่นจะนำเรียนให้กับคุณผู้ชมได้ทราบอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชม ธกสยังแจ้งข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนผ่านสินเชื่อเงินด่วน สิบหมื่น เพื่อประชาชนในกลุ่มอสมและอสสกู้ได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท ใครที่กำลังมองหาวงเงินก็ให้ไปติดต่อได้ที่ธนาคารธกส แต่ต้องมีเงื่อนไขหลักเกณฑ์ดังนี้นะคะหนึ่ง ท่านต้องเป็นสมาชิกอสมและอสส ที่ได้รับเงินเดือนค่าป่วยการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารธกสในทุกๆเดือน เป็นผู้มีสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และมีอายุไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ปีค่ะ และที่สำคัญมีหลักประกันเงินกู้ก็คือจับมือกันไปกู้ จับมือกันไปค้ำ ต้องเป็นสมาชิกอสมหรือว่าอสสด้วยนะคะ ยินยอมให้ธกสหักเงินฝากตัดชำระหนี้ผ่านโครงการในบัญชีในทุกๆเดือน มีประวัติในการชำระหนี้เงินผ่อนต่างเงินกู้ต่างๆนะคะ ไม่น้อยกว่าสองงวดค่ะ แล้วก็เป็นวงเงินที่รวมกันแล้วไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ใครที่เคยกู้ก่อนหน้านี้แต่อยากได้เงินเพิ่มไม่เกิน หนึ่งแสน บาทก็สามารถไปติดต่อหรือว่าขอทำธุรกรรมทางการเงินกับทางธนาคารธกสได้ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ต้องเป็นสมาชิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสะอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะคะ แห่งประเทศไทย หรือว่าในส่วนของอสมนั่นเองค่ะคุณผู้ชม และถ้าหากมีเหตุที่จำเป็นนะคะ ยินยอมให้ทางฌาปนกิจนำเงินสงเคราะห์ชำระธนาคารธกสเมื่อท่านถึงแก่กรรมค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศมีข่าวดีมาฝากถึงสองเรื่อง และหลายคนรอคอยติดตามร่างพรบฉบับใหม่ของอสมนะคะ น่าจะเป็นข่าวดีเร็วๆนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นกู้เท่าที่จำเป็นนำมาฝากคุณผู้ชมถึงสองเรื่องเด่นในวันนี้ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ธกสแจ้งเตือนด่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน ล่าสุดนะคะ ตอนนี้เตือนภัยกันแล้วค่ะคุณผู้ชมในเรื่องของบัญชีม้า ซึ่งเกษตรกรลูกค้าต้องระมัดระวังในเรื่องของมิจฉาชีพที่มีการแฝงตัวเข้ามาในกลุ่มแพลตฟอร์มทางออนไลน์ ในการหารายได้พิเศษ และบางคนนะคะอาจจะมีการชักจูงใจให้ไปเปิดบัญชีม้าด้วย ทั้งนี้ทางธนาคารธกสแนะนำแนวทางในการป้องกันไม่ให้เกิดข้อมูลแบบนี้ และข้อมูลเอกสารสำคัญของเราไปถึงมิจฉาชีพ วันนี้ถือว่าเป็นเรื่องด่วนที่นำมาเรียนให้กับพี่น้องประชาชน ในกลุ่มเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนกลุ่มลูกค้าของทางธนาคารธกสได้รับทราบโดยทั่วกันออกมาเตือนแล้วจากเพจ บี เอ ซี Thailand ติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศมีรายงานจากธนาคารธกสนะคะคุณผู้ชมหรือว่าธกสนี่แหละแจ้งเตือนลูกค้าหลังพบมิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามาในกลุ่มแพลตฟอร์มออนไลน์ในการหารายได้พิเศษต่างๆนะคะอาจจะมีการชักจูงลูกค้าธนาคารนะคะคุณผู้ชมให้ไปเปิดบัญชีใหม่ให้โดยมีข้อความการนำเสนอผลตอบแทนที่สูงนะคะซึ่งปัจจุบันพบว่าบัญชีเงินฝากของลูกค้าบางรายของทางธนาคารธกสเข้าข่ายถูกใช้ทำธุรกรรมที่เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือเราเรียกว่าบัญชีม้าค่ะส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อลูกค้าจำนวนมากเลยนะคะคุณผู้ชมทั้งนี้ทางธนาคารธกสจึงออกมาเตือนพี่น้องประชาชนในกลุ่มเกษตรกรลูกค้าประชาชนทั่วไปอย่าหลงเชื่อโดยเด็ดขาดรวมทั้งไม่เปิดบัญชีนะคะของทางธนาคารในนามชื่อของตนเองหรือว่าในนามชื่อบุคคลอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนรู้จักหรือบุคคลที่ไม่คุ้นเคยอันนี้ต้องระมัดระวังในการให้ข้อมูลในสื่อออนไลน์ด้วยหรือเว็บไซต์ที่ไม่น่าเชื่อถือนะคะพร้อมทั้งไม่ให้เอกสารสำคัญไม่ว่าจะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนสมุดบัญชีเงินฝากสมุดบัญชีธนาคารเพราะว่าอาจจะถูกกลุ่มมิจฉาชีพหลอกไปเปิดบัญชีม้าและนำข้อมูลส่วนบุคคลส่วนตัวของเราค่ะไปกระทำความผิดทางธุรกรรมทางการเงินโดยมิชอบด้วยกฎหมายจึงทำให้เกิดความเสียหายซึ่งทางธนาคารธกสจะดำเนินการรวบรวมข้อมูลต่างๆเอาผิดทางกฎหมายที่มีการแอบแฝงแบบนี้อย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะเตือนภัยระมัดระวังขอย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเตือนให้ลูกค้าเพิ่มความระมัดระวังในการติดต่อหรือว่าทำธุรกรรมออนไลน์แล้วก็ในเรื่องของปัญหามิจฉาชีพที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้หากใครอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สอบถามไปได้ที่ บี เอ ซี นะคะศูนย์รับบริการแจ้งเหตุ call center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 กดหนึ่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนะคะในส่วนของใครที่ไปเปิดบัญชีม้า หรือให้ระมัดระวังในเรื่องนี้นะคะ อาจจะมีโทษหนักทั้งจำทั้งปรับ ถ้าหากกรณีเปิดบัญชีม้าหรือว่าซิมผีนะคะ จำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน สามแสน บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับค่ะ ถ้าหากมีการโฆษณาเป็นธุรกิจในการจัดหาบัญชีม้าซิมม้า จำคุกตั้งแต่ สองถึงห้า ปีนะคะ ปรับอยู่ที่ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ อาจถูกดำเนินคดีในฐานะการเป็นตัวการร่วมด้วยนะคะคุณผู้ชม หรือเป็นผู้สนับสนุนให้ทำความผิดหรือว่ากระทำความผิดมีโทษทั้งจำทั้งปรับ แนวทางในการระมัดระวังสิ่งที่จะต้องดำเนินการแล้วก็เตือนตัวเองอยู่เสมอว่าไม่เปิดบัญชีให้กับบุคคลอื่นโดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นอะไรที่เป็นเพื่อนสนิทกันอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องนะคะ อันนี้ระมัดระวังไว้ก่อน แล้วก็เรื่องของการให้ข้อมูลส่วนบุคคลอันนี้ถ้าไม่จำเป็นอย่าให้ข้อมูลของเราที่เป็นข้อมูลส่วนตัวของเราให้กับบุคคลอื่นนั่นเองค่ะ ก็เตือนภัยจากทางธนาคารธกสระมัดระวังในเรื่องของการเปิดบัญชีม้าผิดกฎหมายโทษทั้งจำทั้งปรับด้วยนะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดจากทางธนาคารธกสที่นำเรียนฝากคุณผู้ชม คลิปนี้นันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ